อัดละ
อ่าอันนั้นกิน
ก็รอ 80อ่ะ
โอ้ยอันนั้นกินแน่ครับ
อันนั้นก็กิน ทีนี้มันไม่มีมันขาดตลาด ก็เลยหันไปเอาฟางวัวนมของน้องเมียเนี่ย
อืม ฟางข้าวแห้งนี่ทดแทนเลยทดแทนพวกห่ญ้าแพงโกล่าพวกต้นข้าวโพดอัดพวกเนี้ย
ใช ประหยั
ไอ้ถั่วที่สงอัดนะ
ดตังเลย 25 บาทต่อฟ่อนอันนั้นเป็น100 บาท
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
เสร็จแล้วไอ้แพงโกล่าเนาะมันดึงอ่ะมันเส้นเล็กเกินอ่ะ
กระจายหมด
โอ้โหร่วงลงข้างล่างนู่น
ครับ
แต่ฟางนี่ไม่เหลือ
อันนี้ก้อนละ20 กว่าบาทเรื่องของทางมัน
ใช่แต่ถ้าว่าเราทอนนะทอนใส่ทีแล้วไม่มากอ่ะ
โอ้โห ครับ
มันจะกินแค่พอดีคืนนึงมันก็หมดเลยหมดรางเลย
อ๋อ
ใส่ไม่ต้องเยอะไงถ้าเราไปใส่เยอะเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็หมดเนี่ย
เออเนี่ย
ไม่เกิน2 วันหรอกเนี่ย
หมดใช่ไหมพี่
หมดมันก็ค่อยเทกันอย่างนี้แหละ อันนู้นไม่มีแล้วอ่ะดูนู่น
แต่ คือต้องตีคอกป้องกันไว้ไม่ให้เขาขึ้นมาเหยียบมายี่ใส่นะ
อ๋ออันนี้มันอันเนี้ยเป็นรางที่ผมเอากระถินต้นมาลง
อืม
ทีนี้พอหน้าฝนใช่ไหมล่ะ
ครับ
เราเอาลงเรือนไม่ได้เรายังไม่มี
อ่า
หลังคาคุมข้างล่าง
ครับ
เราก็เลยเอาต้นกระถินน่ะ
มาพาดนี่เลย
มาลงตรงนี้แล้วมันก็
อ๋อ
กิ่งมันก็ใบออกงี้ปะล่ะมันก็กินกินกิน
อ๋อ ช่วงหน้าฝนคือเอากระถินที่นี่เลย
ใช่ผมทิ้งมาเต็มนี่แหละมันก็กินเนี่ยมันก็มุดรูหัวกิน
โอ้นี่ดีเลย ช่องห่างนะพี่ระยะห่างที่แพ้รอดเข้ามากินเนี่ย
ก็หัวเขาประมาณหัวเขาอะ
ประมาณหัว 15 เซนอย่างนี้เหรอ
ครับเนี่ย ว่าได้ประมาณ15 เซนได้
ประมาณ 15 เซน
ครับ
ขึ้นไม่ได้ขึ้นมานั่งไม่ได้อยู่แล้ว
จะขึ้นได้ก็ในเมื่อตัวเก่งๆ
ตัวเก่งแต่เขาไม่ค่อยมาไม่ค่อยขึ้นมา
<laughs> ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อืมนี่
เพราะว่าเราทำไม่ให้มันขึ้นอยู่แล้ว
ครับอืม
ถ้าขึ้นเหยียบปุ๊บ หน้าฝนตีนมันเปื้อน
อย่างนี้แนวประหยัดเลยแนวประหยัด
ต้นกระถิน
ครับ
มันก็เปื้อนตีนมันก็ไม่กิน
อืม
อันเนี้ย พอหลังจากเราให้กินกระถินเสร็จแล้วนะตอนพูดกันเรื่องต้น
ครับ
เสร็จแล้วเราก็เก็บลงโรงเรือนเอาไปไว้ตรงนู้นอ่ะ
เออแล้วก็เผาเองที่เห็นนี่แหละพวกเศษ
แล้วก็ แล้วเอากระถินที่หมักอยู่อ่ะมีอ่ะ
อ๋อ
เอาขึ้นมาเสริมตอนเย็น
กระถินบดมาใส่อีกอืม
ใช่ก็เนี่ยในรางแบบเนี้ยแบบเนี้ย
ครับ
แต่วันนี้เรากินสดมาเพราะว่าเราไม่ต้องใช้หน้าฝนต้องใช้แบบหมัก
อืม
หนึ่ง มันเปียก
ครับ
เดี๋ยวท้องอืดขี้ไหล
อ่า
สอง หมักสักอาทิตย์2 อาทิตย์เนี่ยมันก็จะได้ความเค็มความหอม ของกระถินน่ะ
ไอ้ที่หมักอะใส่อะไรมั่งพี่ที่นี่
มีเกลืออย่างเดียว
เกลืออย่างเดียวเลย
ใช่
กี่วันแล้วไม่ให้กินได้หมักกี่วัน
ถ้าหน้าฝนก็อาทิตย์2 อาทิตย์ก็ได้กินได้เลย
อืม
ไม่ต้องรอคือ เราให้หมักเนี่ยหนึ่ง มันเปียก
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยเวลาเราหมักแล้วเราไม่ต้องเอาถังละเข้าร่มหรอกเอาไว้แดดๆอย่างนั้นแหละมันมีแดดมั่งไม่มั่งไงเวลาหน้าฝนน่ะ
อืม คือพูดง่ายๆว่าเราเตรียมอาหารไว้ให้สำหรับแพะเนี่ยเราช่วงหน้าฝนต้องอย่างนั้นเลย
ใช่ ใช่
อ๋อ
เราหมักมีกระถินน่ะมันเปียกอะไรมาก็แล้วแต่เข้าเครื่องปั่นหมักไปเลยกี่เดือนกี่เดือนช่างมัน
ครับแล้ว มันอยู่ได้โอ้อยู่ได้นานไหมพี่
โอ้โห7 เดือนยังเปิดยังเหลืองต่อยเลยเพราะว่าเป็นกระถินเข้าถังอ่ะ
นี่ เคยมีพี่ ครับ
ถ้าเป็นถุงไม่ได้นะ
ใช้ถังเลย200 ลิตรนะถังพลาสติกอะนะ
แล้วแต่ว่ามีกำลังซื้อมี 150มี180มี200 ลิตรอ่ะ200 ลิตรก็ลูก600อยู่นะ
ครับ อืม ครับ เคยมีพี่น้องเกษตรกรเราถามไถ่กันมาเนี่ยได้เลยได้สูตรไปเลย
แล้วทีนี้ถ้าเราจะไปดู ถังที่เราหมักก็ไปดูได้ยังมีอยู่
อืมเดี๋ยวไปชมกันพี่
ได้จะได้เดือนหนึ่งผมเพิ่งปั่น
อืมเปิดได้เลย
เปิดดูได้เลยแล้วก็ปิด
นี่ กลางคืนเราก็มาใส่อย่างเงี้ยก็กินกันลุกคืนกินกันทั้งคืนเนี่ย
ก็ใช่ เพราะว่าลงไปนู่นนะพอลงไปมันก็ได้กินแล้วกระถินบดเนี่ย
อืม อืม ครับ
แล้วถ้าว่าจะเป็นกระถินต้นก็ไปฟันมาก็เอาออกไว้กินข้างนอกเลย
อืม
ตอนนี้ที่เราทำอย่างนี้ได้เดือนนี้เพราะอะไรเราตอนนี้เราถ่ายพยาธิหลังจากฝนลง
ครับ
ตอนนี้พยาธิมันมี
ยังมีอยู่ใช่ไหมพี่
โอ้โห
อืม
หน้าฝนนี่ลงหน่อยลงนิดโดนหญ้านิดก็มีหญ้าไอมีอะไรเขาเรียกพยาธิตัวตืดอ่ะ
อ๋อต้องทำต่อเนื่อง
ปีนี้ผม ไม่น่าเชื่อว่า พยาธิอ่ะมันรุนแรง
อ๋อ
รุนแรงมากเลย
เลี้ยงแพะเอาพยาธิให้อยู่พูดง่ายๆพี่
โอ้โห ต้องเอาให้อยู่เลย
ครับ
เนี่ยมีนะไม่ใช่ไม่มีนะจะบอกให้
ไม่รู้มันมายังไงมากับกระถินนี่แหละมาจากเพลี้ยพยาธิหรือมาจากหญ้า
ไม่ หญ้าแล้วก็ ไอส่วนกระถินนะก็มีตอนที่ฝนตกมา
อ๋อ
มันก็จะเกาะอยู่
ครับ
แม้แต่เวลาเรากินเนี่ยให้มันกินเนี่ยโหมองดูขี้ไหลเลย
อืม
ก็เลยต้องหันมาหมักมั่งอะไรมั่ง
จะดีกว่าช่วยดีกว่า
ใช่ได้ช่วยได้ดีกว่า
ครับ
ตอนนี้กำลังเริ่มจะสมบูรณ์แล้ว แต่ตัวผู้น่ะไม่กระทบเพราะว่า
ไม่มีปัญหา
ใช่เพราะว่าดูเขาล่ำบึกเลย
ครับ กินได้ดีถือว่าบำรุงดี
อันนี้ก็ไม่กระทบอย่างเงี้ย
อืมถือว่าปกติใช่ไหมพี่
ใช่ดูเขาตัว
โอ้โห
ถ้ายุบยุบก็ใช่
ครับ แต่พอแรงหน่อยก็จะดีขึ้น โอ้ถ้ากินอย่างนี้ทั้งคืนไม่มีปัญหาพี่เดี๋ยวก็บึก
ก็ ถ้าเราทำพยาธิ ช่วงนี้ได้ก็จบละ
ครับ
แล้วทีนี้ก็ไปทำคลอดอีกทีหลังคลอด
อืม ไปเลยไปชมกระถินหมักกันหน่อยพี่ไป ยังอยู่ที่ฟาร์มแพะของพี่วิรวันนะครับผมนะเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะอีกท่านหนึ่ง ที่โซนอำเภอบ้านหมี่ลพบุรีนะครับผมนะพาพี่น้องเกษตรกรมาชม เพื่อเป็นแนวทางและแรงบันดาลใจสำหรับท่านที่สนใจจะเข้ามาเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนะครับผม กับสูตรอาหารกระถินหมักของพี่วิรวันนะถือว่าใช้ได้ผลที่พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านถามไถ่กันมากับผมหน่อยทำ ช่องตามไปเบิง Official ท่านสามารถติดตามรับชมได้ทาง YouTube ตามไปเบิง Official และทางเพจ Facebook ตามไปเบิงนะครับ
ขึ้นมาเนี่ย ตัวเมียหมด ตัวเมียทั้งหมด
วันนี้กี่เดือนแล้วเนี่ย
เท่ากันหมดเลยอายุ3 เดือนกว่า
ข้างในมืดเลยนะข้างนอกยังสว่างอยู่เลย
อ้าวทำไมมันสว่างได้อะ
นี่มาดูสูตรกระถินหมักกัน
เมื่อกี้ไม่รู้ว่ามา
ถังหนึ่งเราเปิด สมมุติเราเปิดเราหมักแล้วเราเปิดเนี่ยมันจะเสียไหม
ไม่เสีย
ไม่เสียอยู่ได้เป็นเดือน
ก็ปิดไว้เหมือนเดิมแหละมันก็อยู่ได้นาน
อ๋อครับ
มันไม่เหมือนถุง
โอ้มันจะเป็นอย่างนี้
ก็เนี่ยเปิดให้กินไปแล้ว
กี่วันพี่มีสีสันเป็นแบบเนี้ย
เดือนหนึ่งแล้ว
เดือนหนึ่ง
เดี๋ยวคุยดูข้างล่างเพราะว่ามันโดนเปิดแล้วมันจะเป็นสีนี่แหละ
กลิ่นมันเหมือนแบบ
หอมไหมล่ะ
มันหมักพี่มัน เหมือนพี่ใส่พวกกากน้ำตาลพวกอะไรด้วยนะแต่ไม่ได้ใส่
โอ้ยมันไม่ได้ใส่หรอก
ใส่เกลืออย่างเดียว นี่
หอม
ใส่เกลือตรงไหนมั่งปริมาณเท่าไหร่ถังขนาดนี้
ลูกนี้ผมสั่งแบ่ง3 ส่วน
ครับ
ทิ้งเข้าไปปุ๊บประมาณเนี้ยก็โรยเกลือเลย
เกลือ กี่กำมือ
เนี่ยอุ้งมือเราเนี่ย
ครับใส่3 ครั้ง ต่อ1 ถัง
นี่หนึ่งมานี่ แล้วสุดท้าย
ปิด
เนี่ย เราเอาไม้เนี่ยตำ เนี่ยไม้เนี่ยตำไล่เขาเรียกเอาให้แน่นน่ะ
ไล่อากาศ
เนี่ยมันแน่นตึ๊กเลยเนี่ย ไล่รอบๆเลย
ถ้าไม่ไล่อะพี่
มันก็เน่า
มันก็เน่า
ใช่เนี่ยเกลือเนี่ย เกลือเม็ดเนี่ย
เกลือเม็ดที่ทำปลาร้านั่นแหละ
ประมาณเนี้ย เนี่ยโรยเนี่ย โรยเนี่ย
ไล่สูตรคือเขาคือต้องไล่อากาศออกให้หมด
คือจะว่าอากาศมันก็ไม่ใช่ต้องให้มันแน่น
ให้แน่น
ครับ บางคนเขาเข้าใจว่าไล่อากาศเขาไปซื้อเครื่องดูดฝุ่นมาดูดอากาศ
ไม่ใช่
ไม่ใช่มันต้องเอาให้แน่น
อ๋อ
ที่ผมดูคลิปเขาใช้ตีนเหยียบมันหยาบ
อืม
ผมก็เลยใช้ไม้ตำให้ดู
อืม
เนี่ย
มีท้องเสียมีอะไรไหมพี่
ไม่เป็นโอ้โหเนี่ยลองนี่
ไม่เป็น โอ้
มันมีกลิ่นหอม
อืม
ความเค็ม
ครับ
โอ้มันก็เร่งกินกันใหญ่เลย
อ๋อ
ลองไหมล่ะ สวบสวบสวบมันเนี่ยหัวชนกันปึ๊กเลย
ไปเอาไปให้ชมดูเอาไปให้กินดูพี่
เดี๋ยวลงนี่ไปเปิดไฟล่อ
ดูเดี๋ยวพี่วิรวันจะไปให้กินให้ดูนะครับว่ากินดีขนาดไหน โอ้มีกลิ่นหอมจริงพี่
เอาจริงๆเดือนหนึ่ง
นี่เดือนหนึ่ง บางทีช่วงฤดูฝนเนี่ยกระถินมันจะเยอะ เราก็มาหมักไว้ไปกินช่วงหน้าแล้งได้
นั่นแหละ ไม่ต้องรอแล้วถ้ามีหมักก็อาทิตย์2 อาทิตย์
เออ
เอาให้กินได้เลย
ครับ
เพราะให้กินวันที่ฝนตกเพราะว่าเรา
แกะกินไหมพี่แกะกินไหม
ฮะ
แกะกินไหม
โอ้โหตัวดีเลยเนี่ย
ชอบเลยโอ
ก็เมื่อตอนน้ำท่วมที่น้าหน่อยมาทำรายการของ
้ ครับ
ปิยรัตน์ฟาร์มใช่ไหม
แกะกินใช่ไหม
เขาโทรมาให้ผม บดไว้มาซื้อไป4 ถัง500
โอ้
ผมบอกผมเอาไม่แพง มาเหอะ
ให้ทั้งถังเลยนะ
เจ๊เนี่ยเอาไปถังเนี่ยแล้วก็ถังเมื่อคืนผ
โอ้
มบอกว่า
ไป ให้อาหารรอบเย็นกัน เนี่ยอาหารหมักเนี่ยหนึ่งทางเลือกนะสำหรับพี่น้องเกษตรกรเรา ที่สนใจที่รับชมทางบ้านนะครับผมนะ หลายๆท่าน อยากรู้ว่ามันได้ผลขนาดไหนก็ดูดิ โอ้โห กินยังกับแบบ กินดีจริงๆพี่ ชอบเลยอย่างเงี้ยชอบเลย ดูดิ บุบบับบุบบับเลย โอ้โห นี่เนี่ยภูมิปัญญาชาวบ้านของเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเราจริง
นี่ฟางผมกองรอไว้แล้ว
การหมัก
ถ้าไม่ได้กินมันร้อง
เหรอพี่
เพราะว่ามันกินกระถินแบบนี้แล้วมันต้องได้แบบนี้มั่ง
เคยกินพวกนี้นะ
ได้ของแห้งมั่ง นี่หัวชนกันเลย
โอ้โห
<laughs> กิน
ที่เห็นนี่คือสาวๆล้วนๆท้องล้วนๆรอแบ่งปันให้เกษตรกรเรานะครับผม
ครับ ท้อง
กินดีจริงๆท้องกับพ่อตัวใหญ่แล้วนะพี่
ครับ
ที่นี่แบ่งได้ทุกตัวชุดนี้แบ่งทุกตัวเลย
เดี๋ยวเรา ก็เดี๋ยวรอลูกดีกว่า
รอลูกดีกว่า
ครับมันเพราะว่าถ้าลูกมันจะสวยกว่า
อ๋อ
ถ้าเอาแม่ไปแล้วมันยังไม่สวยแต่อย่างพวกนี้ถ้าได้ลูกปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันก็จะสวยกว่านี้เลยแหละ
โอ้
เอาจริงๆมันต้องสวยกว่า
นี่บึบ สีสันดีนะพี่บึบเลยนะ
ก็อย่างที่บอกอ่ะคือเหลือเลือกแล้วก็เอาลงมาแยก เดี๋ยวมันก็สวยเอง
บึบละบึบละ กินดีจริงพี่กินดีจริง
พอเขากินกระถินอ่อนบดไปไงเนี่ยยังไม่หมดดี เดี๋ยวคืนนี้ทั้งคืนแหละ
กินอยู่อย่างนี้แหละ
กินก็เดี๋ยวไฟก็ห้อยเรื่องเนี้ยเนี่ยที่เขาอะ
โอ้โห ได้ความรู้เพิ่มเติมไปสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่รับชมทางบ้านนะครับผมได้หลายท่าน
ดูนี่หัวจุกเลย
มีปัญหากันเรื่อง อาหารช่วงหน้าแล้งหายากนะ ก็เก็บไว้ช่วงฤดูฝนเนี่ยหมักไว้อย่างพี่วิรวันนี่กระถินหมักนะครับผมนะ ใช้ได้เลย หรือสูตรกระถินหมักที่ดูไม่ทันจำไม่ทันโทรมาหาพี่วิรวันได้นะครับผมกับเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ท้ายคลิปนะครับ สามารถโทรมาถามไถ่กันได้เลย หรืออยากได้แบ่งปันสายพันธุ์แพะสาวๆสวยๆไปเลี้ยงก็โทรมาได้เลย แต่ตัวนี้จะแบ่งไม่แบ่งคุยพี่วิรวันเอาเอง <laughs> เจ้าของไม่อยากแบ่งเท่าไหร่
ก็นั่นแหละลูกที่แยกไว้ตรงนู้นน่ะ
รุ่นลูกก่อน ครับ
ได้เลย มีอยู่10แม่พันนะ
โอ้แยกไว้ให้แล้ว
ตอนนั้นน่ะ
ครับ
ตัวนั้นล่ะอีก2 เดือนได้เลย
ดูดิกินพี่นะ กินดีจริงๆกินดีจริง
ครับ ไอชุดที่ดูกันเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห
2 เดือน
ครับ
ถึงว่ากันราคา แต่ติดต่อก็ โทรนั้นหน่อยไว้เลยผมจะได้กักตัวไว้ให้แพ้
นะ ครับโอ้โห
คัดตัวสวยไว้ตัวไม่สวยไม่ต้องเอาไป
สวยเลย เอาตัวที่ดูดีเลยพูดง่ายๆซะ
ใช่เอาตัวที่มันล่ำมันยาวไป ปอกปอกแป๊กแป๊กเก็บไว้ก่อน
สีสันก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับสีสันอย่างที่เห็นนี่แหละถือว่าดีเลยล่ะ
โรงเรือนที่ทำไม่เรียบร้อยนี่ยาว ยาวปึ๊บ
ห้องหนึ่ง1.50 เมตร
ใช่
ยาวประมาณนัก2.50 เมตรเนี่ยอยู่ได้แล้วก็สี่ตัว สบายเลยโอ้โหมันกินกันแย่งกันกินเลยพี่
อันนี้พอถ้าเราสร้างโรงเรือนต้องเสร็จ คอกเนี้ยล้าวเนี้ยมันจะย้าย
อ่า
ทีนี้มันก็จะไปเดินไปกินแล้วเย็นมาก็เข้าห้องใครห้องมันไง
โอเค
ตอนนี้เรากักไว้ออกไม่ได้เลย
ครับ
เพราะว่ามันไปไหนไม่ได้มันมาก็ลงบ้าน <laughs> เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งลงบอก
อืม
แพะบอกอย่าเพิ่งลง
ใจเย็นใช่ไหม
ใจเย็นๆพ่อทำงานอยู่
แจ๋ว
เพิ่งเสร็จหน้าฝายเมื่อวานนี้เองแกะแบบ
ครับสวยเลยเนี่ยสวยเลยครับ
แต่วันนี้เราก็มี ของขวัญให้นะหน่อย
โอ้
ปีใหม่
น่าขอบคุณมากพี่
เราไม่ได้เจอกัน
ไปชมกันว่าเป็นอะไรนะพี่เนาะ
<laughs> ครับ
วันนี้พี่วิลาวันให้แพะ สายพันธุ์เราไปหนึ่งตัวนะครับผมเนาะ
อ้าวนี่เชือก
โอ้
แกะ
เอามีเสียงร้องด้วยคืนนี้พี่คืนนี้จะร้องไหมพี่
แม่แล้ว มีพวกอยู่ถ้ามีพวกก็ร้องไอ้ร้องมันร้องอยู่ มันต้องร้องเป็นธรรมดา เพราะมันไม่ได้มีเพื่อน
โอ้โห หลุดมือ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 
แข็งนะมันแข็งนะ
หลุดมือหลุดมือนี่ ได้ไปหนึ่งตัวจะแดง
แดงหางดำ
แดง แดงคารา
<laughs> คาราที่ไหนนะหางดำ
เอา กินกระถินไปเลย มีเพื่อนมีเพื่อนพี่ที่นู่นมีเพื่อน
เปิดไฟหน่อยดิ
เนี่ย
เอ้ยเปิดรถหน่อยดิ
นะ
จะเหยียบขึ้นไปทำไมลูก
รถวิ่งก็ลง รถวิ่งก็ลง เสียงดีซะด้วย เสียงดีซะกินนมหรือเปล่าพี่เนี่ย
โอ้ยแพ้หย่าแล้ว
ไม่กินแล้ว
โอเค
ก็หย่าพร้อมกันหมดเลยไง
ครับ
โอ้ยถ้าไม่หย่า นั่นไม่ได้
จะโดดรถไหม
อ้าว เฮ้ยมันจะโดดได้เหรอ
ออกไม่ได้หรอก โอเค
ก็พ่อข่าวแม่
กินกระถินได้
กระถินต้นกระถินใบกินได้หมดแหละ
ผิวถั่วกินได้
กินเพราะตอนนี้มันก็กินหิวถั่วอยู่
โอเค
ไม่ยากมันไม่เลือกพวกนี้ไม่เลือก
อืม
เลือกอดแน่
เลือกอด <laughs> เรื่องจริง
เลือกอดแน่ แล้วนมอ่ะ
อย่านมแล้ว3 เดือนกว่า
ไอ้เข่ามันสั้นก็มันนี่อีกนะ
ยังไม่โตยังไม่โต
เอาแพะถ้าว่าอายุ มันจะเข่ายาวถ้าแพะยังไม่อายุมันจะแปมๆอย่างนั้นแหละ
โอ้มันยังไม่ถึงอายุใช่ไหมพี่ ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่พี่วิรวันให้ของขวัญปีใหม่ไป
สวัสดีครับ
แพะหนึ่งตัวไปทำสายพันธุ์นะครับผมนะ
ไป
เดี๋ยวไปเป็นสาวที่คอกแพะหน่อยตามไปเบิ่ง เดี๋ยวให้พี่
อยู่นู่น
โน่น้ำตาเลยอะ
น้องเกษตรกรคอยติดตามรับชมกันว่าโตขึ้นจะเป็นแบบไหนนะพี่นะ
โอ้ยบึก
ลึกเลยนะพี่
โอ้ก็แม่มัน50 โลยังไม่อยู่เลยอ่ะแม่มันใหญ่มากเลย
ครับ
ลูกเดียวป่ะตัวเนี้ย
ลูกเดียว
โอ้โตแน่ถ้าอย่างนั้นโตแน่ไปถึงก็มันขึ้นที่การเลี้ยงดูเราด้วย
ใหญ่
ใช่
ขึ้นที่การเลี้ยงดูด้วย
แม่เขา
นี่ทำยาทำพยาธิไปแล้วใช่ไหมพี่
เนี่ยหยอดละหยอดไปเนี้ย
อ๋อ
ไม่เกาะยาพยาธิเกาะยัง
กรอกแล้วครับกรอกไปเนี้ย
อย่างนี้เราไปฉีดยาบำรุงได้ไหม
ยัง
ยาบำรุงยังใช่ไหมพี่
อาทิตย์หนึ่งสิ
อ๋อ
ต้องให้เขาถ่ายตัวให้ได้ให้ฤทธิ์ยามันออกก่อน
อ๋อค่อยฉีดยาบำรุงไป
แต่ถ้าว่าที่ถ่ายไปแล้วถ้าขี้เขาไม่เหลวไม่อะไรคือแพ้ปกติ
อืม
ขี้เป็นเม็ดเหมือนเดิมนะ
ครับ
ถ้ามันมีพยาธิขี้จะเหลว
อ๋อ
อ๋อต้องถ่ายซ้ำอีกไหมไม่ต้อง
ไม่คือมันถ้าว่ามันมีพยาธิที่เราทำกันอยู่เนี่ยสังเกต
โอ้สังเกตได้ง่ายเลย สังเกต ง่ายเลย
ถ้าเป็นขี้เม็ดๆอยู่เหมือนเดิมอะไม่เป็น
อ๋อ
ที่เราทำนี่ทำไปเลยมันมีไม่มีทำก่อน
ครับ คือถ้าขี้เหลวมีพยาธิ
ใช่
ถ้าขี้เป็นเม็ดไม่มี
ไม่มีแพ้
ก็ฉีดยาบำรุงได้เลยใช่ปะ
อ๋อ
ก็ฉีดยาบำรุงได้คือให้สัก5 วันก็ได้
อาทิตย์หนึ่งนั่นแหละ
ให้พยาธิมันตายดีๆก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวฟื้น
ไปยำลุงเข้าไปเดี๋ยวพยาธิฟื้นมา
ใช่
ไปบำรุงพยาธิ
แล้วเป็นพยาธิ
งานเข้า โอ้โห
ทีนี้กินเท่าไหร่ก็ไม่โต
แล้วครับ นั่นได้ความรู้ใหม่เลยสำหรับพี่น้องเกษตรกรเราได้พ้น
พยาธิปนพยาธิปนเดี๋ยวไปอยู่นะหน่อยยังไงก็โตเพราะแม่มันใหญ่
ครับ
แม่เขาเนี่ยจะพูดให้ฟัง8 ปีแล้วนะ
อ๋อ
8 ปีมันถึงมีลูกเดียวไง
ครับครับ
แล้วตัวใหญ่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูว่าตัวแม่เขาใหญ่
อ๋อ เดี๋ยวโตขึ้นโตขึ้นจะทำวิดีโอให้พี่น้องเกษตรกรได้ชมกันเรื่อยๆว่าการเจริญเติบโตเขาจะไปถึงไหนขนาดไหนเดี๋ยวรอดูสายพันธุ์
ผมว่าไปอยู่กันนะหน่อยยังไงก็30 โลนี่ไม่เกิน4 เดือน
เพราะว่าเรามีพ่อร้อยไว้รองรับชุดนี้อยู่
เนี่ย30 โลนี่ไม่เกิน4เดือนอยู่กันนะหน่อย
ครับ โอเค ขอบคุณมากพี่ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่พี่วิรวัน
ครับ สวัสดีครับ